สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พอนะครับ วันพักผ่อนทั้งทีจะพามาเที่ยวสมุทรปราการ ซึ่งที่นี่เรามีเจ้าถิ่นที่เราสนิทกันอยู่ จะเป็นใครเดี๋ยวเราพาไปดูกัน ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวรถติด ไม่อยากให้เขารอนาน ไปงั้นรอบนี้นะ เดี๋ยวเราไปรับเจ้าถิ่นแป๊บหนึ่งฮะ อันนี้เขาคงรออยู่แถวๆนี้แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกคนมารอดูครับว่าคนนั้นจะเป็นใครกัน นี่แป๊บเดียว ไปผมเห็นมาแล้ว เห็นไหมเงาตะคุ่มตะคุ่มมาแต่ไกลเลย มารอดูกัน ว่าคนนั้นก็คือ แทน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 
สวัสดีพอส
สวัสดีครับพี่ประวิตร
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างพอสรถติดไหม
นี่ไงนี่ไง นี่แหละคือเจ้าถิ่นเราคือพี่ประวิตรนั่นเองครับ โอ้โห
ครับผม
เอาง่ายๆเนี่ยพี่ผมมาที่สมุทรปราการเนี่ยผมก็นึกถึงพี่ขึ้นมาเลยเพราะว่าพี่อ่ะเป็นคนแถวนี้
ครับ
ทีนี้ผมไป search ข้อมูลว่าไอ้จุดเด่นของสมุทรปราการเนี่ยก็คือไอ้หอชมเมืองสมุทรปราการ ก็คือเราได้ไปใช่ไหมคือเราจะได้ไปใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาพอสไป
อ่ะถูกต้องโอเคมาได้ไปแล้ว
พี่จะพาพอสไปจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดสมุทรปราการ ก็คือหอชมเมือง
อืม
นะครับ ซึ่งหอชมเมืองของเราเนี่ยนะครับเป็นสถานที่ของราชการแล้วก็มีความสูงนะครับ
ใช่พี่
ถึงร้อยเกือบร้อยแปดสิบนะครับเมตรนะ
พี่คนพูดเหมือนกูรู้ที่ผม search Google อยู่ไปเนี่ยผมชอบมากเลยอีกนิดนึงพี่เหมือนโหมด
<laughs> จริงๆแล้ว
Siri เลยอะแต่ได้อยู่
จริงๆแล้วเนี่ย บริษัทโยซ่าของเราเนี่ยของของพี่นะก็คืออยู่ใกล้กับหอชมเมืองเหมือนกัน
ครับผม เออ อ่า
นะครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะพาพอสไปที่หอชมเมืองพอสเคยไปนี่ไหมไปโตเกียว
ไปไหนพี่ โตเกียว
มันจะมีโตเกียวทาวเวอร์
ไอ้นี่นี่นี่พี่ถอไปยันญี่ปุ่นแล้วเหรอ
อ่าคล้ายๆกัน
อ๋อ
คือครั้งแรกที่พี่ที่พี่เห็นหอชมเมืองสมุทรปราการเปิดไฟนะครับครั้งแรกนะเฮ้ยนี่มันโตเกียวทาวเวอร์เนี่ย
ครับผม โถใช่เลยไม่ต้องไปแล้วญี่ปุ่น
อ่ะนะ
มันไม่มาที่นี่แทนหอชุมเมือง
ใช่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 แต่ของเราสวยสวยกว่ามากจริงๆเพราะว่าไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของจังหวัดสมุทรปราการเราจะเห็นหอชมเมืองกลางคืนเนี่ยชัดเจนมากเราจะไปตากอากาศใช่ไหม
ครับ อืม แล้ว <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
คือคือซ้ายก็ได้ถ้าซ้ายจะออกศรีนครินทร์
อ่ะ
ถ้าตรงไปเนี่ยจะบางปู
ไปบางปู
ครับ
โอเคฮะ
ซึ่งซึ่งซ้ายก็สามารถไปบางปูได้แต่มันจะอ้อมกว่า
อืม สุดท้ายนี่คือรายการถามทางนั่นเองโอ้โห
<laughs>
ที่พี่อยู่ที่เนี่ยเห็นบอกพี่อยู่มาตั้งแต่แบบพี่เกิดเลย
ครับผม
ที่เที่ยวประจำพี่เนี่ยชอบไปที่ไหนอ๋อชอบเที่ยวซ้ายมือเนี่ยพี่
ซ้ายมือนะ ซ้ายมือ เนี่ยครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่า
อ๋อ
สิ่งที่พี่ชอบเที่ยวพี่พอถามพี่
ได้พี่
นะครับคือที่พี่ชอบมานะครับก็คือตากอากาศ
สถานตากอากาศบางปู
บางปูใช่พี่จะบอกว่าพี่ก็มาบ่อยเพราะว่าบริษัทโยซ่าของเราอ่ะ
อืม
ก็มาทำอ่า ซี เอส อาร์ ที่นี่ด้วยมาปลูกป่าชายเลน
อ่าก็คือเอาง่ายคือเราก็มีกิจกรรมเพื่อให้มาเหมือนแบบช่วยสิ่งแวดล้อ่มอ่า
ใช ใช่ คือพออยากตากอากาศไหมเดี๋ยวพี่พาพอตาก
ก็
คือตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ย
ก็ก็ เออโหพี่มันไม่ได้เรียกว่าตากอากาศมันเรียกว่าอาบแดดถ้าเป็นตอนเนี้ยมันไม่ใช่ตากอากาศ
ครับ
อ่ะนี่แหละพี่อันเดี๋ยวเราจอดพักรถแป๊บหนึ่งปึ๊บ
อือฮึ
อ่านี่แหละอ่าโอเคเนี่ยพี่ที่บอกว่าจะมาแล้วก็จอดพักตากอากาศอากาศเย็นพี่ดูจากหน้าพี่ก็รู้ไม่มีเหงื่อประเทศเราเย็นๆอยู่แล้ว
ใช่ นี่ไง พี่ก็บอกว่ามาจอดรถตากอากาศก่อน
ครับ
ที่พอถามว่าเอ้ยตากอากาศตากยังไง
แต่ เออใช่
นี่แหละคือตากอากาศ
อ๋อตากอากาศนี่ก็ดีเนาะไม่ไม่ร้อนไม่ร้อนพี่ไม่ร้อนปกติพี่ก็พาครอบครัวเนี่ยมาวิ่งมาแบบพักตากอากาศที่นี่ด้วย
เป็นไง ครับ ใช่ครับ
จริงด้วยพี่แล้วไอ้ไอ้ตัวรถเนี่ยอย่างรถของผมเนี่ยมันเป็นขนาดเล็กใช่ไหมแต่ละตัวก็จะมีแบตที่เหมาะกับขนาดรถแต่ละตัวขึ้นไปขึ้นไปอ่ะอย่างที่เรารู้ว่ามันเป็นระบบ
ใช่ครับ
ISS อะพี่
ครับ
พอเป็นระบบ Start Stop แล้วอะผมอยากรู้ว่าอย่างนี้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีปัญหาไหมเพราะแบบพอมันหยุดปุ๊บเครื่องก็ดับเหยียบคันเร่งใหม่เครื่องมันก็ติดอีกแล้ว
ครับผม คือสำหรับรถที่ใช้ระบบ ISS นะครับ อ่า ก็จะใช้แบตเตอรี่เฉพาะของเขานะครับ เป็นแบตเตอรี่
อืม
อี เอฟ บี นะครับ
อี เอฟ บีเอาอย่างนี้แปลว่าถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่เฉพาะแล้วผมเอาแบตเตอรี่ทั่วไปมาใส่ก็มันก็ไม่ได้ดิ
ครับ ก็ ก็ไม่ควรครับ เพราะแบตเตอรี่ก็จะเสื่อมไว
อ่า
นะครับ หรือไม่ก็ถ้าจังหวะที่เรารถติดแล้วแบตเตอรี่ต้องทำงานตัวของระบบ อ่า start stop นะครับ
อ่า
ก็จะทำให้แบตเตอรี่ตัวเนี้ยอาจจะเสื่อมสภาพเร็วกว่ากำหนด
ก็คือพังไวขึ้น
คือนอกจากว่ามันหยุดแล้วใช่ไหม
ครับ
มันก็จะไม่สตาร์ทให้เราไง
อ่า
มัน stop อย่างเดียวไง เพราะแบตเตอรี่มันเสื่อมมันหมด
เอาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวถ้าเกิดผมจอดแล้วแบตเตอรี่มันพังผมก็ไปไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้น
โดนบีบเรียบร้อย
พอก็ไม่ควรใช้แบตเตอรี่ที่ไม่ได้ระบุไว้
ซึ่งอย่างนี้โยซ่ามีไหม
มีสิครับ
โอ้โห
คือโยท่าของเรามีทั้งรุ่นเล็กนะครับ
จบจบ
ขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ อยากดูเปล่า
อ้าวมีด้วยพี่เอามาด้วย
อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันหลังรถดีกว่า มาดูกัน
พี่พี่บอกผมว่าเป็นแบตเตอรี่ชนิดพิเศษเนี่ยแปลว่าข้อดีกับประโยชน์เนี่ยมันต่างกับตัวอื่นยังไงอะพี่เอาเลยพี่มา
ครับ โอเคครับ
อ่า
มา อันเนี้ย
ทีนี้ดูเบาขึ้นมาเลย
เป็นแบตเตอรี่ อี เอฟ บี นะครับ ที่ใช้สำหรับรถของพอสโดยตรงนะครับ
ครับ อ๋อนี่ก็คือแบตเตอรี่ชนิดพิเศษที่แบบพวกสลับระบบรถ ISS ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือเป็นแบตเตอรี่
อ่า
อี เอฟ บี นะครับ
ครับ
คือแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ก็จะใช้แผ่นธาตุชนิดพิเศษนะครับ ที่สามารถที่จะ
อืม
อ่า นำกระแสไฟเนี่ยในตอนสตาร์ทเนี่ยได้ดีกว่ารุ่นปกติ ปกติแล้วรถยนต์ของเราเนี่ยต้องใช้กระแสไฟในการสตาร์ทที่ สามถึงสี่ เท่า แต่แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ เมื่อใช้ อ่า แผ่นธาตุชนิดพิเศษแล้วเนี่ยจะสามารถสตาร์ทรถได้ดีกว่าปกติ สามถึงห้า เท่า
โหเยอะนะพี่
ใช่ครับ ก็รถเราต้อง start stop บ่อยๆ ถูกไหมครับ
ใช่
นี่คือเหตุผลนะครับ ที่เราจะต้อง อ่า ใช้แบตเตอรี่รุ่นพิเศษตัวนี้นะครับ
อืม
ครับผม
พี่แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผมอยากแบบอยากประหยัดขึ้นอย่างเงี้ยเอาแบตเตอรี่ที่มันราคาถูกลงเงี้ย
ครับ ครับ
มันมันมันจะได้เลยพี่
ขี้งกนะ
อ้าวพี่ก็ของนี้อะไรก็ต้องประหยัดไว้ก่อน
ก็ถ้าเผื่อในกรณีที่เราไปซื้อแบตเตอรี่ที่ถูกกว่านะครับเดี๋ยวคิดว่าประหยัดกว่า
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ประหยัดนะ สามเดือนเปลี่ยนทีเงี้ยไหวปะ มันประหยัดไหม
โห เออก็เหมือนเหมือนจ่ายหลายรอบมากกว่า
ใช่ครับ
แต่กับจ่ายรอบเดียวอยู่ยาวมันก็คุ้มกว่า
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรใช้แบตเตอรี่ที่เหมาะสม กับรถที่เราใช้อยู่นะครับ
อืม
อย่างน้องใช้ตัว ISS ก็ควรจะใช้แบตเตอรี่ อี เอฟ บี ครับผม
อ๋อก็ก็เหมือนเอาง่ายมันไม่คุ้มค่ามากกว่าคือลงทุนเลยเถอะกับของที่มันดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็ซื้อครั้งเดียวก็ใช้อายุครบอายุการใช้งาน
แล้วก็อยู่ยาว ได้เลยพี่
ดีกว่าต้องเปลี่ยนบ่อยๆใช่ไหมครับ
อ่ะจริงใช่ฮะแต่อย่างแรกนะพี่ตอนเนี้ยผมเห็นเหงื่อพี่นะเป็นเม็ดๆเลย
ใช่ก็พอดบักตากอากาศอ่ะ
นี่ นี่ ผมผมนึกว่าซาวน่างั้นเอางี้ผมว่าตากอากาศเยอะแล้วตากแอร์ไหม
ครับ อ่ะ
ตากแอร์ดีกว่า
เราไปหาที่เย็นๆดีกว่า
เย็นๆเนี่ยไปที่หอชมวิวของพวกเรา
ได้หอชมหอชมเมือง
แอร์เย็น อ๋อชมเมือง
โอเคครับ
เฮ้แม่โอเคได้เลยพี่ไปไปกันดีกว่า
ครับผม คือเหมือนขึ้นเรือจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ผมบอกว่าตอนที่ขึ้นมาตอนแรกไม่คิดว่ามันจะแบบมีการขยับได้ด้วย
ใช่
นี่ตื่นเต้นมาก
แล้วโยกด้วยนี่ถ้าแบบเด็กๆที่แบบเมารถหรือเมาเรือง่ายๆเนี่ย
มาได้
พี่ว่ามีมี
อันนี้หนึ่งนิดนึงเออแต่ผมว่ามันไหวเอาก็ทำมาแบบเขาคงสำหรับเด็กทำอะไรอยู่แล้ว
มีมึนนะมีมึนมีมึน ครับไปครับพี่เขารออยู่ปะ
อ่าโอเคโอเค
ครับแล้วก็บรรยากาศในส่วนนี้ที่เราได้มาถึงนะครับก็จะเป็นบรรยากาศของคลังสินค้าที่สำคัญในช่วงสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับโซนนี้ก็จะเป็นนิทรรศการในโซนที่สามนะครับชื่อว่าปรากฏเป็นปราการครับก็จะพาทุกท่านเนี่ยมารับชมเกี่ยวกับวิถีชีวิตของทั้งสามชุมชนในอดีตเลยนะครับ
เฮ้ยพี่จริงๆนะ พี่บอกว่าพี่เกิดที่นี่โตมาที่นี่แปลว่าพี่ก็ต้องเคยเห็นสถานีแบบนี้ป่ะนี่ไงสถานีปากน้ำเคยเห็นมาก่อนไหม
รถไฟ ครับ ไม่เคยไม่ทัน
เอ้าผมเอ้าผม
พี่ไม่ทันรถไฟปากน้ำไม่ทันครับ
แปลว่าต้องนานมากเลยนะก็พี่บอกว่าพี่อยู่มาตั้งแต่พี่เกิดเลยนะ
ใช่ เพิ่งรู้เนี่ย
นี่ นี่เหมือนจุดเช็คอินนะพี่เนี่ยคนเขาก็มานั่งกันอย่างเงี้ยนี่
ใช่ ใช่ ไม่คือถ้าสมัยนี้มาคือแบบเราต้องแบบเฮ้ยมาถ่ายรูปแบบเฮ้ยเซลฟี่อะไรแบบลงแบบเออ
เออ นี่ไงมันก็เอออย่างเงี้ยเออเนี่ยนี่แบบนี้มันถ่ายรูปเนี่ยเออ
ใช้ได้เออคือไม่มีแล้วอะปากน้ำอะแบบเนี้ย
เพราะเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยเลยพี่เดี๋ยวนี้มันก็คงเปลี่ยนเป็นแบบเป็น บี ที เอส สถานีรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วเราได้กลิ่นอายอะไรแบบเหมือนแบบทรงยุโรปหน่อยอย่างเงี้ยนะการออกแบบการดีไซน์
เราผมได้ผมผมได้กลิ่นมันกลิ่นแอร์อย่างเดียวตอนนี้
กลิ่นแอร์
<laughs> กลิ่นแห่งความเย็น
จังหวัดสมุทรปราการก็ยังเป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดอุตสาหกรรมเมืองอุตสาหกรรมเหมือนกันพอส
ใช่เออ ใช่ครับพี่
เนี่ยแล้วก็ ก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมหลากหลายอุตสาหกรรม
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบของบริษัทที่พี่ทำงานอยู่ก็คือบริษัท YUASA Battery
อ๋อโยซ่าอ่าใช่พี่
ใช่ YUASA Battery ของเราก็ หกสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ยนานมาก
ตั้งตั้งแต่สองห้าศูนย์หกอ่ะ
เออต้องโอ้โหตอนนั้นผมอีกอีกไกลเลย
หกสิบกว่าปีอ่ะ ใช่เป็นไงบ้างวันนี้
สุดยอดพี่ ที่มาบอกว่าที่มาเนี่ยความรู้ได้เยอะมากเลยนะแล้วทุกอย่างมันแบบเหมือนรวมมาอยู่ในที่เดียวอ่ะ
ครับ
คือนอกจากข้อมูลของสมุทรปราการแล้วอ่ะมันก็มีทั้งอ่าไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์
ครับ
อ่าทั้งทั้งพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆแล้วก็เป็นภาพเห็นทั้งทั้งปืนใหญ่ทั้งสมัยนั้นการป้องกันการรบประวัติความเป็นมาก็ความรู้มันคือแหล่งรวมความรู้ให้หมดเลยอะพี่สุดยอดอ่ะ
ครับ อืม ใช่ ใช่ คือพี่ก็ประทับใจมากเหมือนได้ย้อนกลับมาในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งอะนะครับแล้วก็ได้พาน้องพอสมาดูด้วยพี่ก็ว้าวมาพอไปกับน้องพอสเลย
อืม เออเขาบอกว่าพี่ก็อยู่นี่มาแต่พี่ก็ไม่เคยมาเหมือนกันถึงบอกว่าเนี่ย
นะครับ ยังเนี่ยมามีโอกาสได้มาครับ
มาพร้อมกัน เรียบร้อยรอบนี้สบาย
ก็มามันเหมือนนิทรรศการนะครับอืม
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็บอกเลยว่าทั้งสนุกแล้วก็ประทับใจแถมได้ความรู้ด้วย ก็ต้องขอบคุณสถานที่นะครับ อุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการนั่นเองครับ ไม่พอวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อวิทย์ด้วยนั่นเองครับที่มาให้ความรู้พวกเรานะครับ
ขอบคุณครับ
เกี่ยวกับระบบ ISS แล้วก็เกี่ยวกับการเลือกใช้แบตเตอรี่ให้ตรงกับระบบรถสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจมาเที่ยวที่เดียวกับพวกเราที่นี่นะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้แบบรถส่วนตัวหรือรถสาธารณะ อย่าลืมก่อนที่จะมาก็ต้องมีการจองแล้วก็เช็ครอบคิวการโชว์เขานะครับ ได้ที่เพจอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการนั่นเองครับ และทุกคนนะครับสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ได้ที่ YouTube YUASA Thai หรือ Facebook Fanpage YUASA Club นั่นเองครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ครั้งใดนึกถึง YUASA Battery Begin your journey with us Start ทุกวันไปกับเรา สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ